สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนในสัปดาห์นี้ เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ ดิน หิน ทราย ส่วนเนื้อหาสาระมีอะไรบ้าง เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ หน่วยการเรียนรู้ หิน ดิน ทราย มีสาระที่ควรเรียนรู้ดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งลักษณะของดิน หิน ทราย ข้อที่สองสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในดิน หิน ทราย ข้อที่สามนะคะ สิ่งไม่มีชีวิตที่อยู่ในดิน หิน ทราย ข้อที่สี่ค่ะ ประโยชน์ของดิน หิน และทราย ข้อที่ห้าค่ะ เครื่องใช้ที่ทำจากดินนะคะ ข้อที่หนึ่งลักษณะของดิน หิน ทราย คือวัสดุจากธรรมชาติ เกิดจากการผุพังของทราย ของหิน และแร่ พืช และซากสัตว์นะคะ ดินแบ่งออกได้สามชนิดนั่นก็คือ ดินเหนียว ดินทราย ดินร่วนค่ะ ดินร่วนจะมีเนื้อค่อนข้างที่ละเอียด นิ่มมือ ระบายน้ำได้ดีเลยนะคะ เพราะว่าในดินนั้นมีช่องว่างระหว่างดินทำให้อากาศถ่ายเท และระบายอากาศได้ดี และในดินจะมีแร่ธาตุอาหารเหมาะสำหรับใช้ในการทำเพาะปลูกนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ หิน หินหมายถึงมวลของแข็งที่ประกอบขึ้นด้วยแร่ชนิดเดียวกัน หรือหลายชนิดรวมตัวกันอยู่นะคะ อยู่ตามธรรมชาติ หินมีหลายประเภทนะคะเด็กๆ ได้แก่ หินอัคนี หินชั้น หรือหินตะกอน และก็มีหินแปรนะคะเด็กๆ มีลักษณะเป็นก้อนแข็งๆ ส่วนทราย ทราย เป็นดินที่เกาะตัวกันไม่แน่นค่ะ ระบายน้ำและอากาศได้ดีมากเลยนะคะเด็กๆ และอุ้มน้ำได้ดีค่ะ ข้อสอง สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในดิน หิน และทราย เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ต่างๆ อย่างเช่น มด ปวก งู ปู ไส้เดือน ตะขาบ และสัตว์ต่างๆ อีกมากมายหลายชนิดเลยนะคะ สัตว์เหล่านี้อาศัยอยู่ในดินค่ะ ข้อที่สาม สิ่งไม่มีชีวิตอยู่ในดิน หิน ทราย ได้แก่ แร่ธาตุ อากาศ น้ำ ซากพืช ซากสัตว์ เกิดจากการทับถมนะคะ สี่ ประโยชน์ของดิน หิน และทราย มีมากมายเลยนะคะเด็กๆ ยกตัวอย่าง เช่น ดินเพื่อทำการเพาะปลูก การเกษตร และเป็นแหล่งผลิตอาหารของคนเรา แถมเป็นแหล่งอาหารที่อยู่อาศัยของสัตว์ต่างๆ อีกด้วยนะคะเด็กๆ เป็นที่ตั้งของบ้านเรือน และเป็นแหล่งกักเก็บน้ำใต้ดินอีกมากมายเลยค่ะ ข้อที่ห้านะคะ เครื่องใช้ที่ทำจากดินค่ะ หินและทราย เครื่องใช้ที่ทำจากดินได้แก่ เครื่องปั้นดินเผา แจกัน กระถางต้นไม้ เครื่องใช้ที่ทำจากหิน เราสามารถนำหินมาทำเครื่องประดับอย่างเช่น โต๊ะหินอ่อน โคกหินนะคะเด็กๆ เครื่องใช้ที่ทำจากทรายได้แก่ ขวดแก้ว ขวดน้ำ และที่สำคัญเราใช้ทรายเอามาไว้สร้างบ้านนั่นเองนะคะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ จบแล้วคุณครูน้ำก็มีคำถามที่จะถามเด็กๆค่ะ พร้อมแล้วก็ไปฟังพร้อมคุณครูน้ำกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ สัตว์ชนิดใดอาศัยอยู่ใต้ดิน ระหว่างงูกับนกนะคะเด็กๆ เด็กๆ พอตอบได้ไหมคะ ว่าเป็นสัตว์อะไร เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆ งูนั่นเองนะคะ ไปเลยค่ะ ข้อที่สอง มาฟังกันเลยนะคะ ข้อที่สอง เครื่องใช้ที่ทำจากหินคือข้อใด ระหว่างโคกหิน กับแจกันนั่นเองนะคะ เด็กๆ ตอบคุณครูน้ำเลยค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ นั่นก็คือโคกหินที่ทำมาจากหินนั่นเองนะคะ เด็กๆ